สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราอยู่ใน map ของ ABA นะครับทุกคนมีการอัปเดตใหม่เข้ามาด้วยนะทุกคนอัปเดตมานานแล้วนะครับผมทุกคนน่าจะรู้แล้วเนาะนั่นก็คือเจ้า 3 ตัวบาทนี่เลยครับทุกคนโกคูบลูนะครับผมเบจิต้าบูนะทุกคนแล้วก็โกจิต้านะครับผมเอาจริงๆ3ตัวเนี้ยทุกคนผมเล่นเป็นอยู่ตัวเดียวนะครับผมนั่นก็คือเบจิต้าบูนะทุกคนคือแบบตัวอื่นผมเล่นไม่เป็นเลยนะครับผมแต่ตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะคล่องนะครับผมแล้วก็ spam skill เก่งเลยทีเดียวนะทุกคนอ่ะแต่คลิปนี้ครับทุกคนเราไม่ได้มาดูแค่ตัวที่มันอัปเดตใหม่อย่างเดียวนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมค่อย โอเคเสร็จแล้วนะครับทุกคนที่เราจะพูดถึงครับทุกคนก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมร้านค้านะทุกคนคือร้านค้าของ ABA เนี่ยสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมได้ทำการปรับมาใหม่แล้วนะทุกคนเราสามารถซื้อ skin ได้ตรงนี้เลยนะครับผม skin ที่เราชอบนะพวก Legendary Skin ด้วยนะทุกคนราคามันจะถูกกว่าไปสุ่มเองนะครับผมสุ่มเองนะทุกคนราคาจะอยู่ที่ 3,000 นะครับผมแต่ถ้าเราซื้อจากร้านค้า ไอ้เหี้ยกูต้องเล่นอีกแล้วเนี่ยแต่ถ้าเราซื้อจากร้านค้านะครับทุกคนจะถูกอยู่ประมาณ600ใช่ไหมทุกคนน่าจะ600แต่ผมมี2 skin เนี้ยไม่แน่ใจว่า600หรือว่า 3,000 เหมือนกันนะครับผมทุกคนคือตอนนี้ผมมีเงินอยู่ทั้งหมด 30,000นะครับทุกคนคือแบบกว่าจะหาได้ 30,000 ในเกมนี้นะทุกคนใช้เวลาแม่งเป็นอาทิตย์เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวทั้ง 30,000 นี้ครับทุกคนเราจะมาสุ่ม skin นะครับผมเป็น Legendary 10 skin นะทุกคนถ้าเรามี skin ซ้ำกันนะครับผมจะได้กลับมาคืนอยู่ 2,000 นะครับทุกคนแล้วเจ้าตัวนี้ทุกคนคืออะไรไม่รู้นะแต่ราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับผมอยู่ 20,000 นะทุกคนคือแบบมันจะให้ skin ที่เราไม่มีอย่างนี้เหรออันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูครับทุกคน10 skin Legendary แล้วก็ skin Legendary ที่เราต้องการทุกคน skin โกคู skin โกจิต้าแล้วก็ skin เบจิต้านะครับผมก็พวกตัวใหม่ทั้งนั้นเลยนะทุกคนถ้าจะให้ดีต้องเป็นของเบจิต้าครับทุกคนจัดไปครับ10 skin เฮียโคตรแพงเลยกดไป กล่องทองทุกคนออกมาเป็น อันนี้มีซ้ำแล้วอุ้ยโซนิก โกโจมีซ้ำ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 โอ้โห โอเคทุกคนเราได้ม็อบทัตซึมากินะครับผมแล้วก็ใครก็ไม่รู้คือเดี๋ยวผมขอดูก่อนทุกคนว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างนะครับผมแคปไว้ดูแล้ว อ่ะทุกคนมาดูกันที่ skin นะครับผมแม่งไม่ออก skin ของตัวที่เราอยากได้เลยทุกคนคือตัวละครเราเยอะเกินไปนะครับผมตัวแรกนะครับทุกคนจะเป็น skin Legendary ของทัตซึมากิทุกคนคือผมมี skin Legendary ของทัตซึมากิ2อันแล้วนะครับผมจะเป็น skin ของตัวนี้นะครับทุกคนต่อมานะครับทุกคนจะเป็น skin Legendary ของม็อบไซโคนะครับทุกคนในโซนิกนี่ skin นี้ครับทุกคนก็ไม่ได้อยากได้นะครับผมเล่นไม่เป็นอยู่แล้วม็อบนะแต่ก็สวยอยู่นะทุกคน skin โซนิกนะครับผมต่อมาครับทุกคนจะเป็น skin ของทันจิโร่เฮียทุกคน skin ทันจิโร่ผมเหมาไป3 skin แล้วอ่ะดูดี คือแบบ เอามาทำไมเยอะแยะ skin ของทันจิโร่นะครับผมมีเกือบหมดทุก skin แล้วนะทุกคน แล้วต่อมาครับทุกคนจะเป็น skin ของเจ้าตัวเนี้ยจากบีเทมมอลาผมจำชื่อไม่ได้ทุกคน พี่ชายลูเคีย เราก็จะได้มาเป็นปานแมลงนะครับผมไม่ได้เล่นนะทุกคนตัวนี้ไม่รู้ว่าซื้อมาทำไมเหมือนกัน เล่นไม่เป็น แล้วก็จะเป็น skin ของเอสครับทุกคนไอเจ้าตัวนี้ผมเล่นเป็นนะทุกคนผม spam skill อย่างเดียวนะก็จะเป็น skin นี้นะ skin นี้ก็สวยอยู่นะผมว่าเท่ดีเท่ดี แล้วก็จะเป็น skin ของคิระโยชิคังงิครับทุกคนใช่ปะ อ่ะเอาไม่ใช่วะอันนี้ทุกคน skin ของคิระโยชิคังงินะครับผมได้มาตั้ง 3 skin เลยนะทุกคนสำหรับ skin legendary ไม่รู้ว่ามาทำไมเยอะแยะ และก็สุดท้ายท้ายสุดครับทุกคนจะเป็น skin ของซันจิ Time Skip อ่ะใช่ปะไม่ดิมันต้องเป็น skin เนี่ยเออเนี่ยทุกคนคือ skin ของซันจิทุกคนผมมีซ้ำน่าจะ2 skin เลยมั้งเออไม่ใช่2 skin ซ้ำดิเป็น skin legendary นะครับผมไม่ได้ใช้เลยนะทุกคน นี่อันนี้คือ skin แรกนะครับผมแล้วก็ skin ที่2ไมเคิลฮีฮีทุกคนคือแบบ ไหนอะ skin ของเบจิต้าของกู ไอ้เหี้ย30,000ทุกคน30,000ใครที่ลองไป AFK ดูนะครับทุกคนทุกคนจะรู้เลยแม่งใช้เวลา1อาทิตย์ครับ ทุกคนแต่เรายังเหลืออีก 6,000 เราสุ่มอีกสักทีไหมแบบ10 skin จัดไปครับเหลือทุกคนสุ่มไป ไอ้เหี้ยเวจิต้าโกคูซูเปอร์โกคูซูเปอร์แอนดรอยอุ้ยซามัสโอ้โห <laughs> นี่เลยครับทุกคน skin ที่เรายังไม่มีนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้ไหมทุกคนเดี๋ยวเราลองไปเล่นของเจ้าเบจิต้าดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะทุกคนผมชอบมากเป็นการส่วนตัวไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดู gameplay ของเจ้าเบจิต้าซูเปอร์กันดีกว่าครับ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองในโหมดของ Free for All ดูนะครับผม จับเข้าไปฮึบ Final ลือ ไอ้เหี้ยใช้ทุก skill เลยแม่งโดนอยู่ skill เดียว <laughs> เหี้ยแม่งใช้หมดทุก skill ทุกคน ผมโดนอยู่ skill เดียวครับ สุดยอดเลยวะสมมติเป็น ผมยิง โอเค แล้วก็หมุนเข้าไป Final ลือเรียบร้อยครับนี่ combo มั่วไม่มี combo เลยทั้งนั้นเน้นมั่ว มันอยู่ไหนกันวะทำไมมันเกิดไกลเดี๋ยวผมเอาเฮียนี่ก่อนทุกคน โอ้ยตัดคอศูนย์ บู โดนไปเดี๋ยวเราเก็บ skill หน่อยไหมแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเอาแค่มันคนเดียวครับ หมั่นไส้นิดหน่อยทุกคน เรียบร้อยตัวแตก แล้วก็ skill นี้ ไม่โดน Final ลือ โอ้ย เหี้ยมันจะมาตัดคอศูนย์ได้ไงวะ เรียบร้อย เตะค่อนข้างไกลนะ ฮึบเอาไม่โดน โอ้ยไม่โดนไม่โดน โอ้ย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 เรามาแล้วทุกคนเราได้ร่างที่แปลงมาแล้วนะครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยจะเอาพี่เหรอน้อง แก้แค้นหรอ แก้แค้นหรอจ๊ะ คือ โอ้ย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  เอ้ทุกคนแม่งโถม skin มาหาเราเลยอ่ะไม่ใช่ skin ดิโถม skill ทุกคนแต้ม400นะครับผม damage แค่300เองเท่านั้นนะทุกคนก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมถ้า combo เป็นมันน่าจะ นัวกว่านี้นะทุกคน โอ้ย แปลงร่างโอ้ยเอ้ยทำไมเราเป็นร่างนี้ทุกคนเราไม่ใช่ร่างอีโก้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมทำไมเราเป็นร่างนี้นะ โอ้ยอันนี้มัน ร่างอะไรอ่ะทุกคนมันคือร่างอะไรอุ้ย skill เปลี่ยนไปด้วยทุกคน โอ้ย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  นัวจัดเพราะว่าทุกคนแม่ง skill มาหาเราคนเดียวอ่ะ คนตั้งเยอะตั้งแยะ ไฟนอลือ อ่ะทุกคนเราได้ ulti มาแล้วจับกดหัวแล้วก็ last shot เรียบร้อย ปึ๊บ อ้าว มาแล้วครับทุกคน Ultra Ego ใช่ไหม ผมพูดไม่ผิดใช่ไหม มาแล้วไอ้น้อง I am a bad man โอ้ยโคตรไกลครับ โฮ้ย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  โอ้ใช้ skill อ๋อพุ่งเข้าไปแล้วไม่สามารถวิ่งได้วะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้ไงได้ไง โบะ โอ้ยสนุกจริงๆทุกคนคือแบบตัวมันเล่นง่ายนะครับผมในบรรดาตัวทั้งหมดเลยนะทุกคน ไอตัวเนี้ยเล่นง่ายสุดแล้ว ฮิปโอเคผมไปดีกว่าผมจะไปเอาไอ้กริมเอ้ากริมจอตาย ลูดเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ได้ไง ได้ไงกัน ปล่อยบอลไม่โดน เฮ้ยแต่เราก็มี skin legendary ของ S นะทุกคนเราเล่น S ไหม อ่ะก็ น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เบจิต้านะทุกคนเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นสนุกนะครับผม skill ผมก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากนะทุกคนก็เล่นงูงูปลาปลาไปนะครับผมแต่ มันสนุกจริงนะทุกคนผมเล่นโกจิต้าคือโกจิต้าเป็นตัวที่ผมชอบมากๆเลยอะแต่ผมเล่นไม่เข้าใจอะทุกคน นะครับผมไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่ แล้วก็ Ultra Instinct ด้วยเฮ้ยเชี่ยจักรพรรดิเพลิงหลบหลีก เฮ้ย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 โอ้ยต่อยได้ไงต่อยได้ไงไม่โดน final ลือ ก็ได้ที่1มานะครับผมฆ่าไป6ตายไป4นะทุกคน damage แค่700แต่ได้แต้มถึง900เลยนะครับทุกคนแต้มเยอะมากๆเลยสำหรับโกจิต้าก็เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู